พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Talse Afar เกมมือถือแนว RPG พิมพ์นิยมกราฟิกสไตล์อนิเมะนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างน่ารักน่าชัง แต่ว่ามันยังทดสอบอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับระบบการเล่นนะครับ ก็จะมีเล่นตามเนื้อเรื่อง อันนี้คือจะเป็น main quest นั่นแหละครับ เล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกระบบต่างๆของเกมนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือ Battle อันนี้คือเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเอง บางอันก็ยังไม่มานะครับ คือขึ้น coming soon เลย แต่ถ้าเกิดว่าเลเวลยังไม่ถึง มันจะขึ้นว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ก่อนอย่างเช่นอันนี้ต้องเลเวล60 ก่อนนะครับ เล่นกันอีกยาวไกลเลย ส่วน dungeon ที่น่าสนใจจะมี 3 อันล่างเลยครับ อันนี้คือฟาร์มเงิน อันนี้คือฟาร์มเพชร แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมันจะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสู้ไปได้นานแค่ไหน มันแนว survival เลยครับ คือศัตรูมันจะมาสู้กับเราเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดยิ่งเล่นดีมันก็จะได้รับเพชรเยอะ ส่วนอันสุดท้ายเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรด EXP นั่นเอง เมื่อเราเลือก dungeon ได้แล้วนะครับเขาก็จะมีให้เราจัดทีมด้วยนะครับ คือเราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เขาจะเปิดหน้าจอมาอีกอันหนึ่งก็จะเห็นว่าเราจัดได้ 3 ตัวละครที่ใช้ในการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีอีก 6 ตัวละครที่เป็นตัวสนับสนุนนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นไอเทมที่เราใช้ในสถานการณ์ต่างๆ เดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูกันละกันเนาะ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการ assist หรือว่าเลือกเพื่อนๆมาช่วยนั่นเองครับ ก็คือดูค่าพลังของเขาเป็นหลักกันละกันนะสำหรับเกมนี้การต่อสู้จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เราสามารถกด auto ได้ที่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ กดได้ 2 ครั้งนะ ถ้าเป็นสีแดงคือเราจะใช้ skill อัตโนมัติ แล้วก็คนที่เราเลือกมาช่วยครับ ก็จะใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น full auto เลยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นเองก็ปิดได้ครับ กดแล้วให้มันกลายเป็นสีขาวแค่นี้แหละก็จะเป็นการปิดการ bot แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากใช้ skill เองก็ดูด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะมีบอกให้เราสไลด์ขึ้น ก็สไลด์ขึ้นเพื่อที่จะใช้ skill ได้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือต้องการจะเล่นเองก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันจะมี command ขึ้นมาอีก 2-3 อันด้วยกันนะครับ ก็คือดูด้านซ้ายนี่นี่เห็นคำว่าโฟกัสไหมครับเวลาเรากดคำว่าโฟกัสนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะให้ไปเพ่งเล็ง monster ตัวไหนเป็นหลัก แล้วก็สามารถใช้ไอเทมได้ด้วยนะครับ ก็คือไอเทมที่เราติดตั้งมาก่อนในนี้แหละว่าเป็นอะไร ส่วนอีกอันหนึงก็คือต้องมีสัญลักษณ์เกราะแตกขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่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 เห็นไหมต้องมีเกราะแตกขึ้นมาแล้วต้องกดให้ทันด้วยนะครับ จะเป็นการใช้ไอเทมชิ้นนี้ ก็อย่างที่บอกครับ อยู่ที่เราว่าเราติดตั้งอะไรมานะครับ ถ้าเกิดจะไม่ผิดอันแรกเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายให้ศัตรูโดยตรงเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้แบบนี้ อันนี้คือกดทันนะครับ ก็จะ damage เกิดขึ้นอย่างรุนแรงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของเกมนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะ เราก็แค่กด auto เป็นสีแดงแล้วคอยกดไอตัวสัญลักษณ์โล่ให้ทันก็เพียงพอแล้ว หรือจะไม่กดก็ได้เพราะว่าทุกครั้งที่เรากดมันจะเสียไอเทมถูกไหมล่ะ เดี๋ยวเราต้องไป craft ต้องไปอะไรเพิ่มเติมนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสู้ด่านไหนไม่ไหวก็ลองใช้คำสั่งเกราะแตกดูกันละกันนะครับ แล้วก็ใครเหลือเลือดน้อยๆเนี่ยก็กดยาใช้คำสั่งโฟกัสอะไรอย่างนี้เนี่ยผมดูไม่ทันรู้สึกว่ามีตัวละครเลเวล5ผมแตกไปแล้วครับ คือแบบว่าไม่ได้อัปเกรดมาไงก็เลยอาจจะอ่อนแอนิดนึง ทีนี้ดูด้านบนนะครับ เมื่อผ่านภารกิจเนี่ยอย่าลืมมารับของรางวัลด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับ อันนี้คือจะต้องเคลียร์ทีละด่านด่านด่านไปก่อน แล้วก็จะสามารถส่งตัวละครไปหาของได้ อย่างที่เห็นครับว่าคนนี้ส่งไปใกล้จะกลับมาแล้วนะครับถ้าเกิดกลับมาก็ได้รับรางวัลอื้อเลย แล้วไม่ต้องรอให้เสร็จก็ได้นะครับ กด recall ได้เลยครับ แล้วกด confirm มันก็จะมีการคำนวณเลยว่าเราเนี่ยได้รับไอเทมเท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นว่าต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ว่าส่งไป 10 ชั่วโมงแล้วได้แค่ 360 ไม่ใช่นะ อันนี้คือต่อชั่วโมงนะครับ อารมณ์ประมาณแนว idle นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เราต้องมาสั่งการให้ตัวละครเนี่ยออกไปหาของนะครับ แล้วจะเรียกกลับมาเมื่อไหร่ก็เรียกได้นะครับ ส่วนกาชาปองเนี่ยอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ระบบ summon เลยนะครับ ซึ่งเพชรเกมนี้แจกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตู้ก็มีแค่ 3 ตู้คือตู้นี้นะครับ ไม่เห็นหน้าด้วยว่าใครนะครับ แล้วก็ตู้นี้น่าสนใจมากแต่ว่าผมหาของมาเปิดไม่ได้น่าสนใจมากๆนะครับคนนี้ ส่วนอีกตู้หนึ่งก็เหมือนกันเลยครับ หาของมาเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเราสามารถเปิดได้แค่ตู้เดียวก็คือตู้แรกสุดนะครับ แล้วเอ้ยเดี๋ยวกลับไปดูตู้ 4 ก่อน ตู้ 4 เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตู้ที่เราสามารถที่จะ reroll ได้ทั้งหมด 50 รอบนะครับ แต่ว่าต้องมีไอเทมชิ้นนี้ก่อนนะครับ น่าเสียดายมากที่เล่นมาไกลแล้วยังไม่ได้เจ้านี้สักทีนะฮะ จริงๆ น่าจะแจกตั้งแต่ด่านแรกๆเนาะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้เลยกันละกัน แล้วผมก็เปิดได้แค่ครั้งเดียวด้วย จัดมาครับ 10 ใบ ลุย อันนี้จะเป็นลักษณะของการดูดาวนะครับ เราก็ต้องทำการสไลด์หน้าจอไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ โอเค อันนี้คือแสงสีม่วงคือจะเป็น SR เนาะ ต้องให้ได้แสงสีทองนะครับ ถึงจะเป็นตัวละครที่แบบระดับที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ โอ้โห rank N กันกระจุยกระจายเลยอะ่ะ คนนี้ใช้ได้เลยครับ หุ่นดีมาก โอ้ดู อันนี้ลายสักใช่ไหมเนี่ย ก็ตามสภาพครับ มีซ้ำด้วยนะครับ มีซ้ำด้วย เอาล่ะทีนี้เราก็ไปอัปเกรดตัวละครกันครับ ก็คือมาที่คำสั่ง character ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอัพคนนี้ก่อนกันละกันเนาะ ก็คือเป็น rank SR หุ่นดีมาก วิธีการอัปเกรดก็ตรงนี้เลย level up ก็ใช้ไอเทมแค่นี้แหละนะครับ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ จนถึงเลเวล10 ครับ เขาจะให้เราไปปลด limiter อย่างกับแนว idle เลยนะเนี่ย แต่มันไม่ใช่เท่านั้นเองนะครับ พอมาถึงเลเวล10 เสร็จปั๊บเนี่ยก็ใช้ไอเทมอีกอันหนึ่งก็คือหน้าตาแบบนี้นั่นแหละ ก็ไปฟาร์มได้ที่ dungeon ฟาร์มทรัพยากรทั้ง 2 อย่างเลยเนาะส่วนนั้นมา Ascension นะครับ ในกรณีที่เปิดกระชับปองมาซ้ำเนี่ย มันกลายเป็นเศษเกลือใช่ไหม ก็จัดไปครับ ทะลวงกันไปเลย ส่วนตรงนี้เป็นการเอาอุปกรณ์มาติดตั้ง แต่ว่าผมยังไม่มีนะครับ ถ้ามีก็เอามาติดกันละกัน แล้วมันสามารถที่จะตีบวกแล้วก็เอาไปย่อยได้ด้วยนะครับ ส่วน skill ก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ คิดว่าใช้ท่าไหนบ่อยแล้วก็อย่าลืมมาอัปเกรดนะ ใช้หนังสือ skill ด้วย ส่วนไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือการ craft ของนั่นแหละที่ผมได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับจำอันนี้ได้ไหมที่มันจะมีการใช้ตอนที่เกราะแตกใช่ไหมครับนี่แหละมันจะสร้างความเสียหายธาตุไฟ500นะครับถ้าเกิดมีของตามนี้ก็ craft ได้เลย ถ้าอยากจะเปลี่ยนสูตร craft ก็กดตรงนี้ก็ได้ครับมันมีของให้เรา craft เยอะเลยนะครับเห็นไหมซึ่งไอเทมนะครับมันจะแบ่งอยู่ไม่กี่ประเภทนะครับเช่นแช่แข็งศัตรูเติมเลือดนะครับเติมเกราะแล้วก็การทำลายสร้างความเสียหายอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไอเทมขั้นสูงหน่อยก็นอกจากสร้างความเสียหายแล้วก็จะมีการลด status ด้วยอะไรแบบนี้ครับ คือมันจะมีเหมือนกับระดับขั้นของไอเทมเลยอ่ะ มีแบบกากๆแล้วก็ดีขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเหมือนที่ผมบอกอ่ะ คือมันจะมี 4 แบบเท่านั้นเองครับ แช่แข็ง เติมเกราะ heal แล้วก็ทำลายครับ ส่วนระบบเพื่อนกับกิลก็มีนะ แต่เพื่อนเนี่ยจะเป็นเหมือนลักษณะทวิตเตอร์ก็คือ follow อะไรเงี้ยไม่ต้องรออีกฝ่ายหนึ่งรับก็ได้นะครับ เราจะได้หาคนนี้เจอง่ายขึ้นเวลาที่ต้องการให้เขามาช่วยใช่ไหมแล้วก็มีระบบกิลด้วยนะ ซึ่งมันมีการส่งสาวๆไปอาบน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าผมลองพาสาวๆเข้าไปอาบน้ำแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามันจะบวกอะไรนะ ก่อนจะอาบน้ำเนี่ยก็คือกดตัวนี้แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกหลายช่องเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเลือกไปทำไมนะ เพราะว่าผมลองเลือกหลายๆอันดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเดิมก็คือมีตัวละครตัวนี้มานั่งแช่อยู่แบบนี้แค่นั้นเอง แล้วในนี้ก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลย ได้แค่แบบหันมุมกล้องเล็กๆน้อยๆแตะก็ไม่ได้ กดปุ่มก็ไม่ได้ ได้แค่ reset มุมกล้องแค่นั้นเองจบ ส่วน guild hall ที่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือเขาจะให้เราเนี่ยสามารถใส่ตัวละครเข้ามาได้ 1 ตัว และถ้าเกิดใส่มาแล้วนะครับ ในเวลา 1 ชั่วโมงอ่ะจะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้มันก็อยู่ที่เลเวล hall ของกิลเราด้วยไง ยิ่งเลเวลสูงยิ่งอะไรสูงมันก็คงจะบวกสถานะมากขึ้นกว่านี้ ส่วนร้านค้ากิลนะครับก็คือเราสามารถซื้อตั๋วที่ใช้ในการอัปเกรดกิลสร้างสิ่งก่อสร้างในกิลได้แต่มันใช้เพชรไงคือต้องใช้เพชรจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าใช้แต้มกิลอะไรเงี้ยส่วนถ้าเกิดจะใช้แต้มกิลต้องมาตรงเนี้ยมันจะมีให้เราคล้ายๆกับการเปิดกระชับปองเลยนะครับมันไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะได้ไอ้พวกนี้แน่นอนนะครับมันบอกแค่ว่าอันนี้คือรางวัลสุดท้ายที่จะได้นะครับคือคล้ายๆกับสอยดาวอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกัน ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็ด้านขวาบนเลยนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะน่าจะเห็นนะครับตัวเล็กนิดนึงนะครับแล้วก็มีคำสั่ง setting นะครับสามารถปรับเสียงได้ปรับความเร็วในการต่อสู้ได้นะครับแล้วก็ตัวของกราฟิกปรับได้แล้วก็ถ้าเกิดใครรำคาญพวก cutscene เวลาตัวละครใช้ skill อ่ะก็สามารถปิดได้ด้วย ส่วน ID นะครับเกมนี้เขาไม่ได้บังคับผูกนะครับท่านผู้ชมจะต้องเข้ามาผูกเองที่ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้ง Facebook แล้วก็ Google ให้เราเลือกผูกนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือภาษาก็อย่างที่เห็นครับว่าไม่มีภาษาไทยนะมีแค่จีนอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นเท่านั้นเอง